สวัสดีเด้อพี่น้อง สู่คู่สู่คนผู้ติดตาม รัฐบาล มาโศกกันหลังหวยออกนะพี่น้องเนาะมาโศกกันมาคุยกันหลังหวยออก หลังเลขออก ไปเป็นจังไดมีผู้โศกหมันแน่บ่น้อ ของ ปูกะ มีตั้งแต่เขาวิ่ง จับคู่บ่มีเที่ยวนี้บ่ มีตัวแตกตัวเข่าพี่น้อง บ่มีตัวแตก บ่คือรอบที่ผ่านมาวันที่1มีนานี่ มีแตกตรงๆรอบนี้บ่มีเนาะพี่น้องเนาะต้องวัดกะ หลุดพี่น้อง คันแม่น นี่รัฐบาลก็ออกมา เลยรัฐบาลออกมาอยู่ใส่ละใบเลยรัฐบาล เอาอีหยังก็ละพี่น้องหาอยู่ โอ้ยน้องอยู่ใส่เนาะบ้านนี้ เขียนใบอยู่ดิ คือหาบ่เห็นเนาะบ้านนี้พี่น้องเอ้ย รัฐบาลมันออก รัฐบาลออกตัวเลยเนาะบ้านนี้เริ่มลงแล้วล่ะพี่น้อง รัฐบาลก็ออกไอ้ หกอิหยังกันล่ะ626เนาะพี่น้องเนาะ626กับ ไอ้78ล่าง บน626พี่น้อง ก็ ของต้องงัดก็หลุดไปเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่หก ก็ เอามาให้พี่น้องเบิ่งโสกันหลังหวยออกมี หมองใดเขาวิ่งเขายังแน่เนาะพี่น้องเนาะ รัฐบาลของปู ต้องงวดกะ บ่เข้าพี่น้องหลุดไปของสุดต้องงวดก็มี เลข จับเลขเคียงเลขวินก็มี3 5 6 8 9วิ่ง8วิ่ง9หลุดนะพี่น้อง ก็มา จับคู่3 5 3 8 6 8 8 9 9 3 9 5 9 6แล้วก็3ตัวก็6 8 9 6 9 8 9 8 6 9 9 6 8แล้วก็8 6 9 9 8 9 6พี่น้องให้สองกลมก็คือ6 8 9กับ8 9 6 9 8 9กับ9 6กลมสองตัวก็ได้ หลุดพี่น้องของตองวด ไปบ่เข่าเนาะพี่น้องเนาะ ตองวดบ่เข่า มานี่ก็มาเบิ่งล็อกเงินล้านพี่น้องล็อกเงินล้านกะ เก้าคู่ก็ให้วิ่ง 6วิ่งรูด6รูด9ได้6อยู่พี่น้อง จับคู่ก็มี14 25 36บ่มี26เป็น36แล้วใกล้เคียงเนาะพี่น้องเนาะเป็น36 47 59ไป58 69 70 81 92เขาจะวิ่งแหละพี่น้อง เขาวิ่ง6นะพี่น้องเนาะวิ่งเขาหลุด6เขาหลุด6รอบนี้เขาหลุด6พี่น้อง กลับมา ล่างบัดนี้สุดล่าง สุดล่างก็วิ่ง4วิ่ง6พี่น้อง สุดล่างวิ่ง4 6จับคู่80 91 02 13 24 35 46 57 68หลุดพี่น้องของล่าง บ่มีหลุดบ่มี วิ่งบ่มีเขาวิ่งบ่มีเขา หยังจักอย่างหลุดหมดบนได้หลุด6เนาะพี่น้องเนาะ ไปมาหลุดก็ สิสมหวังอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะได้หลุด6อยู่บน หลุด6อันนี้กะบ่ผ่านพี่น้อง บ่ผ่านได้วิ่ง ผ่านวิ่งพี่น้อง มา สุดเต็มเคยเก่งๆ เข้าใกล้เคียงพี่น้อง บ่เข้าพี่น้อง สุด เต็มนี่ จับคู่มันมีอยู่1 2 3 4 5 6มีอยู่6หลักเนาะพี่น้องเนาะ จับคู่มากกะ หลักเก้าก็มี2 9 2 9 5 9 8 9 1 9 4 9 7ให้ไว้สองกลม95กับ98เป็นเลขเก่งเลขดังสำนีพี่น้อง95 98แต่หลุดไปเนาะพี่น้องเนาะ หลัก2ก็มี25ตัวใกล้เคียงคือ25 28 21 24 27 27ก็ใกล้เคียง25ก็ใกล้เคียง ก็หลุดไปพี่น้องหลัก2ก็หลุดไปบ่มี26หลัก5ก็มี58 51 54 57ก็ให้ตัวสำรองก็คือ51หลัก8ก็มี81 84 81 84 87 ได้ อันนี้เข้าตัวกลับเด้อพี่น้องเด้อ 87 เป็น 78 นะพี่น้องเนาะ ได้อยู่ก็พี่น้อง ว่ามันสิหลุดบ่แม่น เข้าตัวกลับพี่น้อง เข้าอยู่ สูตรเต็มมีอยู่ สูตรเต็มเดินได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ สูตรเต็มแต่เป็นตัวกลับ แต่ว่าเป็นตัวเก่งของปู่ เป็นตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะ เข้า 78 เป็น 87 พี่น้อง บ้านนี้กะ ตัวหลักหนึ่งก็มี 14 17 หลักสี่ก็มี 47 เขาวิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เขาวิ่งรูด 9 รูด 8 วิ่งรูด 9 รูด 8 เข้า 8 พี่น้อง ลืมเอาตัวนี้ ตัวนี้ก็เข้าคือกันพี่น้อง โอ้ย ลืมเอาเบิ่งพี่น้องเนาะ ลืมตัวรูดแม่พี่น้อง ลืม 78 เอารูด เขารูด ต้องวัดกับเขารูด บ่แม่นหลุดพี่น้อง เขารูด เขาวิ่งเนาะพี่น้องเนาะ สูตรเต็มกับเขาวิ่ง 8 เขาวิ่งตัวนี้ เขาวิ่งหลายอยู่ สูตรเต็มเขาวิ่ง 8 กับเขาตัวเจาะ เขาตัวกลับ 78 87 เป็น 78 นะพี่น้องเนาะ กะผ่านอยู่ สามชุดนี่กะผ่านแล้วล่ะ หลง บาดนี้ก็มาชุดโบราณนี่ สูตรโบราณนี่ ธรรมดาคันจับได้ก็เข้าหมดซุตัวเด้พี่น้อง แต่แห่งบ่จับเอา จับบ่เป็น จับบ่เข้าเนาะ ปู่จับบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเขารูด เขาวิ่ง เลขในนั่นก็เข้ามาเด้พี่น้อง เลขในตารางก็เข้าเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าพี่น้องจับเอาเป็นกะ สูตรที่หนึ่งกับสูตรโบราณกะ อยู่ในเครื่องหมายบวกกับ 87 52 4 1 6 เข้า 87 78 แล้วตกอยู่หัวเลยพี่น้อง ผู้ว่าจับเอา พี่น้องก็จับเอา กับผู้จับเก่งก็สิได้อยู่ติเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ก็ว่าให้จับเอาเองนำเนาะ ผู้ก็มาจับรูด 7 รูด 2 เข้าทั้ง 2 ทั้ง 7 เด้อพี่น้องเด้อ ผู้มารูดนี่ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ นี่รูดเนี่ย รูด 72 ผ่านแล้วเด้อ 7 2 ในล่าง ไอ้ 2 ในบน 7 ในล่าง รูดผ่านสองตัวพี่น้อง เซียนรูดบ่ผิดพลาดเด้อพี่น้องเด้อ ไผรูด ไผรูดได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อพี่น้องเด้อ 7 กับ 2 เข้าบนเข้าล่าง ผ่านอยู่ตัวนี้ แล้วก็มาจับคู่กะ 46 74 72 5 52 81 85 สามตัวกับ 872 472 เขาวิ่งรูดพี่น้อง 72 เขาทั้งบนทั้งล่างเด้อพี่น้องเด้อผู้ได้วิ่งผู้ได้รูด7รูด2นี่ผ่านนะพี่น้องเนาะ เด็กใน ตารางกับผ่านพี่น้อง78 26เขาหมด จับเป็นเนาะพี่น้องนั่นเลข7ตัวหนึ่งว่าหลายพี่น้อง1 2 3เลข7ตัว เขาหมดพี่น้อง วันนี้ก็มา สุดที่สอง วิ่ง7วิ่ง1เขาหลุด7หลุด7หลุด1เขาหลุด7พี่น้องเขา7หลุด เลขจับคู่ก็มี เลขในตารางก็มี7 0 8 3 7 6 7 8นี่มาเขาอยู่มุมพอดีพี่น้องเดี๋ยวเห็นเนาะ แล้วก็1 4จับคู่ก็จับ7 3 0 8 4 7 7 1 7 7 3ตัวก็0 7 1 8 7 1ได้รูด กับเลขในนั่นผ่านพี่น้องผ่านได้นี่ สุดนี่เก่งเด้อนี่ ของ สุดโบราณนี่ นี่ถ้าพี่น้องสิเก็บสิจับได้แม่นบ่ซะละพี่น้อง มานี่ก็มา สุดพญานาค สุดพญานาคกะ สุดแรกก็วิ่ง6วิ่ง7วิ่ง6 7รูดบนพี่น้อง เขาทั้ง6ทั้ง7ได้พี่น้องเด้อ พญานาค สูตรแรกเลยทั้ง6ทั้ง7ผู้ได้รูดก็ผู้ได้เข้ามาวิ่งรูดก็ผ่านพี่น้อง ได้บนรางเลย จับคู่กะ63 65 75 73 3ตัวก็963 965สุดที่สองกะ สามตัวมาตัวก็มี3มี5มี7มาตัวเดียวคือมา7พี่น้อง มาหลุด7หลุด3ตัว จับคู่กะ30 32 39 50 52 59 เข้า 7 เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้สามตัวมาตัว ได้ 7 ตัวหนึ่ง ชุดที่สาม วิ่ง 6 วิ่ง 9 เข้ารูด 6 เด้อพี่น้องเด้อ สันวิ่งนี่บ่ค่อยพลาดเนาะ วิ่งนี่แม่นยำที่สุดเลยพี่น้อง วิ่งแม่นยำ วิ่ง 6 รูด 9 ได้ 6 จับคู่กับ 60 64 90 96 ประกบ 96 ได้แต่วิ่งพี่น้องเด้อ บัดนี้ก็มาติดตามต่อไป คันวิ่ง ผู้ใดเป็นเซียนวิ่งทั้งหลายบ่ผิดพลาดดอกพี่น้อง เข้าเกือบทุกรอบนะพี่น้องเนาะ วิ่ง พี่น้องเอฟซีก็คือว่ารอบนี้รัฐบาลของชุดของปู่ขุน คือว่าของตาขุนพารวยนี่ เข้าแต่วิ่งพี่น้อง เขาได้แต่วิ่ง ผ่านได้แต่วิ่ง บ่มีแตก ผ่านวิ่งกับผ่านเจาะตัวหนึ่ง ชุดเต็มเจาะ 78 เป็น 87 เนาะพี่น้องเนาะ 87 เป็น 78 เอาพี่น้อง บัดนี้ก็ให้พี่น้องเอฟซีผู้ใดเข้ามาติดตามก็โชคๆ มันๆ กันงวดต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ รอบต่อไปก็ให้โชคหมานคือเก่า สำหรับมื้อนี้ก็ให้พี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคน รอคอยวันที่ 1 เมษาที่สิฮอดนี้เนาะพี่น้องเนาะ รอบนี้คงสิแตก คงสิได้สามตัวสองตัวตรงๆ เนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องเอฟซีสุผู้สุคนผู้ติดตามโชคๆ มันๆ วันที่ 1 เมษาเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่ พี่น้องสุขภาพดี สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยกันสุผู้สุคน อย่าเจ็บอย่าจน พ้อกันอีกเทื่อหนึ่ง วันที่ 1 เมษา 2567 พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี